สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเก็บสตอเบอรี่และราสเบอร์รี่ที่สวน Ulva Kvarn อยู่เมืองอุปซอลาประเทศสวีเดนนะคะ นี่ค่ะราสเบอร์รี่หรือ Hallon ค่าเข้าไม่เสียนะคะ จะเสียค่าสตอเบอรี่กิโลละ 90 โครนราสเบอร์รี่100 โครนต่อกิโลค่ะ นี่ทางไปนะคะ ทางไปตรงสนามบินอารันดา นี่ค่ะ เราตามพี่ภัยไปเก็บนะคะ สวนแรกก็จะเป็นสตอเบอรี่เป็นสวนเดียวกันค่ะ แต่แปลงแรกเป็นเราเก็บสตอเบอรี่กันก่อนนะคะ ค่ะ เยอะแยะมากเลยค่ะ นี่ลุงอู๊ดนะคะ ตาอู๊ดนะคะ โอ้สตอเบอรี่ลูกใหญ่มากค่ะ คนก็ไปเก็บกันเยอะแยะเลย นี่ค่ะ เราเก็บได้เยอะแยะเลย ลูกใหญ่ๆทั้งนั้น คือค่าเข้าไม่เสีย แต่เราสามารถเก็บสตอเบอรี่หรือราสเบอรี่ได้คนละ1กิโลนะคะ ในราคาส่วนเกินเราจะในราคา 90 สตอเบอรี่ก็90 โครนเนี่ยค่ะ เราชั่งเสร็จแล้วเราก็ไปชั่งนะคะ อันนี้เรามาสวน Hallon ติดกันสวนเดียวกันนะคะ Hallon หรือราสเบอรี่ที่นี่จะปลูกอยู่ในกระถางหมดนะคะ ทั้งอยู่ในโรงเรือนแล้วก็อยู่ที่โล่งแจ้ง นี่ค่ะราสเบอร์รี่ลูกโตมากกำลังสุกน่าทานเลยค่ะ วิธีเก็บนะคะ เราก็จะบีบให้ออกมานะคะ เห็นขั้วข้างบนขาวๆนะคะ นี่ค่ะ ขาวๆเนี่ยเราต้องบีบให้หลุดออกมาก่อนค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ ลูกโตนี่ค่ะตาอู๊ดก็เก็บได้เยอะแล้ว อันนี้ก็เป็นยาฆ่าแมลงเป็นแบบสมุนไพรนะคะ นี่ค่ะ 2 เม็ดก็เต็มอุ้งมือเลยค่ะ สวยงามมาก เราก็จะไปชั่งนะคะ 1 กิโล 90 ค่ะ สตอเบอรี่ราสเบอร์รี่100 ส่วนเกินก็คิดไปตามนี้นะคะ มาที่นี่ทานได้เต็มที่เลยนะคะ เก็บไป กินไป ทานไป อร่อยมาก โอ้ตาอู๊ดเก็บ2ลูกนี้สวยมาก เก็บจนเพลินนะคะ กินจน โอ้โห พุงกลางเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ มาสวีเดนมาเที่ยวสวนนี้ ในช่วงเดือนกรกฎานะคะ ต้นกรกฎาก็จะมีสุกเยอะนะคะ ถึงปลายกรกฎานี่ค่ะ สตอเบอรี่ เสร็จแล้วทุกคนก็เอามาชั่งนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในทริปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ